เราจะถอดรหัสคลิปติดสินบนเทวดา ภาพ ช่วยกันดูหน่อยนี่ คือคนหรือเทวดา
เทวดา
และเราจะปิดท้ายเบรกนี้ด้วยการเปิดใจมือปราบ ดิ ไอคอน โอเค ไปเริ่มจากคลิปก่อนในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่สิบตุลา
ใช่ค่ะ วันที่ สิบ ตุลานะคะ ที่มีการเผยแพร่คลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ อืม
ขอบคุณโหนกระแส
โหนกระแสด้วยค่ะ
นะครับ
อืม
คลิปดังต่อไปนี้น่าสนใจ
ค่ะ
เสียงใครในคลิป สาระในคลิปยิ่งน่าสนใจ
เขาคุยอะไรกัน
ฟัง
ตั้งใจฟังนะคะ เชิญค่ะ
พอมีปัญหามีเรื่องมีใครมาทิ่มแทงเราอะไรอย่างล่าสุดตอนนั้นเห็นมาบอกเลย มาโบเราบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเครือข่ายฮะไป ก่อวอร์ดกันอะไรมันก็มีข่าวมาถึงพี่นะเออว่ามีคนไปทำอ่าเขาก็ส่งเรื่องจริงที่สคบ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่สคบก็เชิญไปให้ ข้อมูลข้อเท็จจริง ผมไปผมทำไงรู้ป่ะผมไปถึงสคบผมยังตั้งจิตอธิษฐานเลยเทวดาอารักษ์เนี่ยที่เทพเทวดาอะไรที่อยู่ดูแลสคบอยู่ ผมอุทิศบุญให้อะไรเงี้ยขอให้ราบรื่นปึ๊บผ่าน ไม่อะไร เขาเรียกติดสินบนเทวดา
อืม
จริงๆไม่ใช่ติดสินบนเทวดาหรอกทุกทุกคนต้องกินต้องใช้อ่ะ
อืม
เป็นมนุษย์ก็กินบุญเป็นเทวดาก็กินบุญ
สรุปนะ
เสียงคุ้นไหมคะ
คุณเสียงนี่ไหมครับ
เสียงคุ้นไหมฟังกันบ่อย
เจ้าของเสียงบอกว่าบุกไปที่สคบ
ๆ อืม
อย่างแรกที่ไปถึงก็คือ
ค่ะ
เส้นวักตั๊กแตน
<laughs> เทวดา
เตรียมของเส้นของไหว้ไปพร้อม
ไปดูแลเทวดาที่ดูแลสคบ
ไปดูแลเทวดาที่ดูแลสคบ
อืม
ไอ้คำท้ายๆมันเจ็บติดสินบนเทวดาที่ดูแลสคบ
อันนี้แปลให้ฟังเลยนะ เขาแปลเองนะ เสียงคลิปเขาแปลเลยไม่ต้องถอดรหัสเยอะ
นั่นก็คือวันที่สิบขยับมาวันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ขยับมาวันที่สิบเอ็ดปรากฏว่าอีซอเจ้าเก่าอีซอเจ้าเก่าได้เอาภาพภาพหนึ่งมาโพสต์
อีซอค่ะอีซอขยี้ข่าว
แล้วก็บรรยายได้เอาภาพภาพหนึ่งมาโพสต์แล้วก็บรรยาย
ค่ะ แล้วก็บรรยายฝากให้เราช่วยกันดูว่าช่วยกันดูหน่อย ภาพนี้เห็นเป็นคนหรือว่าเทวดา
คือในภาพเนี่ยเป็นภาพของบอสพอลชัดๆเลย
ค่ะ
บุกไปที่สคบ
ค่ะ
และไปยื่นเอกสารอะไรก็ไม่ทราบ
น่า
หรือไปรับเอกสารอะไรก็ไม่ทราบ
ค่ะ
รับหรือยื่นไม่แน่ใจนะ
ใช่ค่ะ แต่ถ่ายรูปร่วมกันน่ะ อืม
แต่แต่ ถ่ายรูปร่วมกับ ดูการแต่งกายน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของสคบนี่แหละ
ใช่ค่ะ ฝั่งหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สคบฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งพอลค่ะ
โอเค
แล้วก็ทีม อืม
สถานที่ก็คือ
นี่ไงดูป้ายข้างหลังเห็นไหม
ที่ทำการของสคบนี่แหละ
ค่ะ
โอเค
สำนักงาน
โหนกระแสพูดถึงติดสินบนเทวดาที่ดูแลสคบ
อืม
อีซอก็เอาภาพนี้มาโพสต์เป็นภาพ
อีซอ ขยี้ต่อ
เจ้าหน้าที่สคบกับภาพของพอลที่ถ่ายรูปคู่กันแล้วก็บรรยายว่าช่วยกันดูหน่อยภาพนี้เป็นคนหรือว่าเป็นเทวดา
ค่ะ
อีซอก็ไปเบลอหน้าเจ้าหน้าที่สคบเบลอทำไมครับ
อืม
ไปดูหน้าดูตาจริงๆเลยสิครับ
หน้าปลาเป็นเช่นนี้แหละ
นะ
อันนี้ไม่ต้องเบลอ
ไปดูภาพชัดๆอ้าว ภาพไหนเนี่ย
อืม อันนี้เป็นภาพที่พอลเขามาโพสต์อ๋อตะกี้เราเราจะเอาภาพเดี่ยวของที่ยังไม่ต้องมีหัววรัตพลน่ะมีไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วก็แล้วกันไป
อ่าไม่เป็นไรแต่อันนี้เป็นภาพที่
แล้วก็แล้วกันไปแล้วก็แล้วกันไป
บอสพอลเคยโพสต์ค่ะภาพเดียวกัน
แล้วก็แล้วกันไปก็คืออย่างนี้คืออย่างนี้ก็แล้วกัน
แบบไม่เบลอ ค่ะ
ไม่ต้องเบลอเลยอีซอ ไอ้ภาพเนี่ยผมไม่ทราบว่าอีซอได้มาจากไหนนะแต่เราเจอภาพนี้
ค่ะ
ใน Facebook ของวรัตพลก็คือใน Facebook ของบอสบอสพอลบอสพอลได้โพสต์ภาพนี้ใน
บอสพอล
Facebook ของตัวเองตั้งแต่เมื่อวันที่
สิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดไม่ได้เบลออะไรใดๆแล้วดูแล้วเป็นภาพเดียวกันเป๊ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ค่ะ ภาพเดียวกันเป๊ะๆ
ถูกต้องถูกต้อง
พี่ดนัยดูทุกมุมเหมือนกันเป๊ะๆอืม
ถูกต้อง ถูกต้องโอเค ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ภาพเจ้าหน้าที่สคบ ไม่แน่ใจว่า ยื่นเอกสารหรือรับเอกสาร
อืมหรือมอบอะไรให้ไม่รู้
ยื่นเอกสารให้กับบอสพอลหรือรับเอกสารอะไรจากมือของบอสพอลไม่แน่ใจ
ค่ะ
โอเคภาพของเจ้าที่สคบคนนี้เช็คไปเช็คมา พบว่า เป็นอดีตรองเลขาธิการสคบ
ค่ะ
ชื่อพันตำรวจเอกประทีปเจริญกัน
อืม
ปัจจุบันนะปัจจุบัน
ค่ะ
พันตำรวจเอกประทีปเจริญกันเอ่อ ไปโตที่สำนักนายกได้ไปเป็นผู้ตรวจราชการ
สำนักนายกรัฐมนตรี
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีละ
ใช่ค่ะอืม
ก็น่าจะระดับสิบมั้ง
ค่ะ
น่าจะระดับสิบแล้วน่าจะระดับสิบแล้วนะฮะ
ค่ะผู้ตรวจใช่ค่ะ อืม
โอเค ดังนั้นดังนั้น ติดสินบนเทวดาที่ดูแลสคบ
ต้องไปถาม
ภาพคนหรือเทวดามีความเชื่อมโยงกันหรือไม่หน้าตาของเจ้าที่สบในภาพที่อีซอมาโพสต์นั้นก็คือพันตำรวจเอกประทีปเจริญกันแฟร์ๆต้องไปกันที่
พันตำรวจเอกประทีปเจริญการผู้ตรวจราชการสำนักนายกนะคะไปเปิดใจพูดคุยถามกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณประทีปฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับพี่บรรณัยพี่คุณอมรรัตน์แล้วก็ผู้ผู้ชมทุกท่านครับ
ครับครับ
ค่ะ
โอเคไม่ต้องกักไม่ต้องบังภาพ ที่ถ่ายคู่อยู่กับบอสพอล ที่อีซอเอามาขยี้นะครับ ก็คือ คุณประทีปนะ ชัดเจนนะ
ครับก็ก็ยืนยันครับว่าเป็นเป็นตัวผมเองฮะ
ค่ะ
ในภาพ กำลังทำอะไรกันครับไอเอกสารซองนั้นคือเอกสารอะไรใครยื่นให้ใครใครรับเอกสารจากใครฮะ
ครับ ก็ต้องเรียนก่อนนะฮะผมเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้จักเป็นส่วนตัวกับคุณพอนะครับนะฮะ
ครับ
ก็เป็นการทำหน้าที่ตามปกติก็คือวันเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนปีหกหนึ่งเนี่ยขณะนั้นเองเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยเป็นผอ.กองขายตรงนะฮะพูด
ค่ะ
สั้นๆคือผอ.กองขายตรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณพอเนี่ยก็มายื่นหนังสือ
อืม
ขอเอ่อขอหารือในเรื่องของธุรกิจรูปแบบธุรกิจว่าสามารถที่จะจดทะเบียนกับเราได้หรือไม่
ครับ
ค่ะ
เอ่อต้องต้องเกริ่นต้องกลับเรียนก่อนนะครับว่าก่อนหน้าที่คุณพอจะมายื่นเนี่ยนะฮะทีมงานคุณพอเนี่ยเคยมามาหารือกันก่อนแล้วเป็นหารือนอกรอบกับเรานะครับ
ครับ
ว่ารูปแบบเป็นอย่างไรนะครับเข้าหรือไม่ซึ่งเราก็บอกว่าไม่เข้าเขาก็ยืนยันว่าเขาจะทำหนังสือมาเพื่อที่จะมายื่นแล้วก็ให้เราตอบรับเป็นหนังสือซึ่งเราก็ก็ยินดีในฐานะเราเป็นหน่วยราชการครับสรุปว่าเป็นหนังสือที่เขามายื่นหารือครับไม่ใช่หนังสือใบอนุญาตจดทะเบียนหรือหนังสือที่เราตอบตอบที่จะมาหาตอบข้อหารือครับวันที่สิบสามมิถุนายนปีหกหนึ่งครับ
อืม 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 โอเค โอเค เหตุการณ์ตามภาพที่อีซอเอามาขยี้นั้นเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อืม
ครับ
ในภาพ ในภาพ บอสพอลเอาหนังสือขอหารือมายื่นให้แก่คุณประทีป
ครับ
โอเค แค่เอาหนังสือขอหารือมายื่นทำไมต้องถ่ายภาพ
ทำไมเขาต้องขอถ่ายภาพด้วยล่ะคะ
ก็ก็อย่างที่ผมผมไม่ทราบเจตนาเป็นอย่างไรครับแต่ว่าต้องเรียนว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางทางทีมงานของคุณพอเนี่ยก็มาหารือกับเราก่อนแล้ว
ครับ
ซึ่งมันไม่รูปแบบมันไม่สามารถที่จดทะเบียนขายตรงได้นะครับ
ครับ ครับ
เขาก็อยากจะให้เรามีหลักฐานเป็นหนังสือเขาก็มายื่นกับเราแล้วก็ขอถ่ายภาพซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นว่าเราเป็นหน่วยราชการเราก็การรับหนังสือเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของของระบบราชการนะครับ
ครับ ครับ โอเค โอเค ขอโดยใบอนุญาตสังคมมาขอถ่ายรูปด้วยก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไร หนังสือที่เขาจัดฉากมายื่นกับมือคุณประทีปด้วยตัวเขาเองเนี่ยเป็นหนังสือขอหารือว่าไอ้โมเดลธุรกิจที่เขาจะทำสมัยปี หกหนึ่ง อะนะ มิถุนายน หกหนึ่ง เนี่ย มันสามารถจดทะเบียนเป็นขายตรงได้หรือไม่ประมาณนั้นถูกต้องนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ครับ
เราก็ตอบกลับไปว่าโมเดลธุรกิจของคุณอย่างนี้จดเป็นขายตรงไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมคะตอนนั้นตอบไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
นะฮะเราก็ตอบไปใช่ครับ
โอเค นอกจากจะตอบกลับไปว่าจดทะเบียนเป็นธุรกิจขายตรงไม่ได้ แล้วอย่างไรต่อไปครับ
ก็ต้องเรียนนะฮะว่าเราเองเนี่ยก็ดูข้อเท็จจริงจากรายงานที่เขาทำรายงานหารือมาที่เรานะครับซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยคุณพอเนี่ยทำธุรกิจมาก่อนหน้านี้สักเล็กน้อยแล้วนะครับนะฮะแล้วก็มีการตรวจสอบจากเว็บไซต์จากอะไรทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แล้วเราก็ดูจากข้อเท็จจริงที่เขาหารือมาเราก็สรุปว่า
ครับ ครับ
นะครับ ข้อเท็จจริงเนี่ยการหารือรูปแบบของเขาในธุรกิจเนี่ยไม่สามารถจดทะเบียนธุรกิจขายตรงกับเราได้
ครับ
นะครับนะฮะแต่ว่าเราก็แนะว่าถ้าจดได้เนี่ยก็อาจจะจดตลาดแบบตรงได้ถ้าคุณจะขอจดคุณก็มาเข้ากระบวนการต่อไปนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ตรวจพบว่ารูปแบบพฤติการอย่างที่ผมได้กราบเรียนแล้วว่าเขามีการทำธุรกิจมาก่อนหน้านี้เล็กน้อยแล้วนะครับนะฮะเขาก็
อืม
ก็มีรูปแบบของธุรกิจเนี่ยมันอาจจะนะฮะน่าเชื่อว่ามันมันล่อแหลมในการที่จะอาจจะเข้าเรื่องของการกระทำผิดตามกฎหมายบางฉบับนะครับ ผมก็เลยทำหนังสือไปถึงหน่วยงานสามหน่วยนะครับก็คือกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านโฆษณาของเราส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะฮะก็สอบถามไปเรื่องของพฤติกรรมของการขายสินค้าบางประเภทเพราะว่ามีรูปแบบของสินค้าบางส่วนด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็เลือกก็ทำหนังสือไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังซึ่ง
ครับ ครับ
กำกับดูแลนะฮะสำนักป้องปรามการเงินนอกระบบเนี่ยเป็นกำกับดูแลพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนครับ
ครับ ครับ โอเคโอเค ไปไปมาๆนี่ผมเจอตัวแล้วนะ ตกลง ตกลงเอกสารที่ผมหยิบฉวยมานำเสนอเมื่อวันศุกร์ เป็นเอกสารภายในสคบ จากระดับผอ.กองแทงไปถึงเลขาธิการสคบ ระบุว่าเมื่อได้อ่านโมเดลธุรกิจของบอสพอลแล้ว มันสุ่มเสี่ยง มันฉิดฉิว มันเฉาเฉวียน มันมีโอกาสที่จะเป็นแชร์ลูกโซ่ได้ เสนอให้เลขาสคบ ส่งเรื่องต่อไปที่สามหน่วยงาน ผบตร เลขาอย ผอสสค กระทรวงการคลัง คนที่แทงขึ้นไปก็คือคุณประทีปเหรอ
ไม่ใช่ครับคือผมไม่มีอำนาจฮะคือท่านท่านเลขาธิการผมในขณะนั้นเนี่ยก็ชื่อพลตำรวจตรีประสิทธิ์เฉลิมศรีศักดิ์ฮะท่านเห็นชอบตามที่ผมเสนอแล้วก็ท่านลงนามไปถึงสามหน่วยนั้นอย่างที่คุณ
โอเค โอเคโอเคไม่ได้ครับหมายถึง
อ๋อมีคนช่วยตั้งเรื่อง
ครับ
ระดับผอ.กองที่แทงเรื่องขึ้นไปที่สคบ
ตั้งเรื่อง
ก็คือตัวคุณประทีปเองใช่ไหมฮะ
อ๋อครับผมฮะ ใช่ฮะผมในฐานะผอกองเนี่ยก็มีหน้าที่รับผิดชอบในส่วนนี้ครับ
ทวนอีกครั้งสมัยนั้นมิสมัยนั้น สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณประทีปในฐานะผอ.กองขายตรงนี่แหละ ก็ทำไปถึงเลขาสคบได้เห็นโมเดลธุรกิจของบอสพอลแล้วมันเสี่ยงที่จะเป็นแชร์ลูกโซ่ เสนอให้เลขาสคบแทงเรื่องไปที่สามหน่วยงานตำรวจคลัง แล้วก็อย.
ครับ
รับไม้ต่อไปตรวจสอบสิ มันผิดหรือไม่อะไรอย่างไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
ตกลงเป็นฝีมือของคุณประทีปเองนะ ที่เป็นคนตั้งเรื่อง
ตั้ง
ครับ
ขึ้นไปอ่ะ
เรื่อง
ก็ก็ก็ค่ะผมทำทำเรื่องไปตั้งแต่ปีหกหนึ่งนั่นนะครับ
ค่ะ
แสดงว่าในสคบ รู้จัก บอสพอลมานานมาก
ก็ความจริง
คนในสคบก็น่าจะรู้ว่าบอสพอลเขาทำธุรกิจอย่างไรมาตั้งนานและถูกใช่ไหมครับ
ครับก็ต้องต้องเรียนนะฮะว่าความจริงแล้วคุณพอเนี่ยเขาไม่ได้ ทำไอคอนเป็นบริษัทแรกนะฮะจริงๆคุณพอเนี่ยคุณพอเนี่ยเขาทำบริษัทอื่นมาก่อนแล้วซึ่งเป็นบริษัทขายตรงนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงในเรื่องของธุรกิจขายตรงเพราะว่าเขามีลูกทีมเยอะแล้วก็เป็นมีรายได้เป็นล้านนะครับแต่มัน
ค่ะ
อืม
เท่าที่ผมจำได้ตอนนั้นเนี่ย
อืม
คุณพอก็มีรายได้เป็นล้านแล้วนะฮะนะครับแล้วก็มีเครือข่ายลูกทีมเยอะมากแล้วก็
อืม อืม
ออกมาจากบริษัทเดิมแล้วก็มาตั้งบริษัท ดิไอคอน ครับ
อื
อ๋อ
มโอเคโอเค ทีนี้ทีนี้ทีนี้ตัวคุณประทีปเอง พอต้นปีหกสองก็ย้ายตำแหน่งใช่ไหมครับ
ครับใช่ฮะ
หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ก็คงตอบลำบากแล้วล่ะเพราะว่าย้ายตำแหน่งแล้ว
ออกจากตรงนั้นมาแล้ว
โอเคแต่แต่แสดงว่าคนในสคบ
อืม
รู้จักบอสพอลมานานแล้ว
ครับก็ความจริงเนี่ยการ
เผลอๆก่อนปีหกหนึ่งเสียด้วยซ้ำไปเผลอๆก่อนปีหกหนึ่งเสียด้วยเสียด้วยซ้ำไปถูกไหมฮะ
ต้อง ก็ก็ต้องกลับเรียนนะว่าในส่วนของเอ่อความคุ้นเคยเนี่ยก็คือเวลามีเรื่องจดทะเบียนนะฮะเราก็จะเชิญทางผู้ประกอบการเนี่ยมาให้ถ้อยคำ เพื่อที่จะอธิบายรูปแบบของธุรกิจหรือ
โอเค
แผนจากประชาชนแทนก็อาจจะมีความรู้จักคุ้นเคยกันครับ
โอเคโอเค เรียนถามคุณประทีปสักนิดสิครับว่าเรื่องจากเลขาสคบที่แทงไปถึงสามหน่วยงานภายนอกผบตรผู้อำนวยการสสคเศรษฐกิจการคลังไปถึงเลขาธิการอย.มี feedback อะไรกลับมาไหมครับ จากครั้งนั้นที่ทำหนังสือไปนะครับ
ก็ก็ก็เรียนเพิ่มเติมนะในส่วนตรงนี้เนี่ยทางอย.เนี่ยนะฮะก็มีหนังสือตอบกลับมาเมื่อเมื่อมีนาหกหนึ่งนะหกสองนะครับว่า เอ่อทางอย.เนี่ยก็ไปตรวจสอบรูปแบบธุรกิจแล้วรวมเขาเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วเนี่ย เห็นบอกว่าการโฆษณาของบางส่วนของของดิไอคอนเนี่ยไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเขาก็แจ้งมาที่เราว่าเขาก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายเป็นเรื่องของการโฆษณาที่ที่น่าจะเอ่อ
ค่ะ
overclaim ประมาณนั้นนะครับ
โอเค
ก็เขาก็จะมีการดำเนินการซึ่งผมก็ไม่ได้ตามต่อนะครับ
โอเค โอเค
อืมแต่เขาแจ้งมา
แต่สำหรับ สำนักงานกิจการคลังเนี่ยนะครับผมต้องกราบเรียนเลยว่าความจริงแล้วเนี่ยเราทำเรื่องไปบ่อยมากนะครับ
อืม
คือทำเรื่องพฤติการเนี่ยไปบ่อยแต่เราไม่เคยได้รับ feedback กลับมาเลยเพราะว่าเพราะว่าหน่วยงานนี้ต้องเรียนว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือ พูดสั้นๆได้ว่าประชาชนทั่วไปรู้จักในนามของกฎหมายแชร์ลูกโซ่
โอเค
นะครับ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยส่งไปเราก็ไม่มี feedback กลับมาครับ
ส่งไปหลายรอบด้วยเหรอคะ
คุณ คุณประทีปกำลังจะบอกว่าสคบ
อืม
เคยส่งเคสไปที่สสสคเนี่ยหลายครั้งมากเนี่ย
สสค
ใช่ครับ
เคยส่งเคสไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนี่หลายครั้งและหลายเคสมากแต่ไม่มี feedback กลับมาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมรวมถึงเคสของบอสพอลก็เคยส่งไปที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
แล้วก็เงียบเหมือนเดิมเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นะตรงนี้น่าสนใจ
อ่า หน้าขีดเส้นใต้ไว้
สรุปก็คือมี feedback มาก็เฉพาะ
อย.
อย.หน่วยงานเดียว
ว่าจะ action ดำเนินการเอาผิดในส่วนที่โฆษณา
แต่โทษตามกฎหมายอย.มันก็ธรรมดาธรรมดาถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ครับ
โอเคเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละ
อืม แล้วสตชไหมคะ
เอาละ
อืม อีกหน่วยหนึ่งมี feedback อะไรไหมคะ
<laughs> ตำรวจมี feedback ไหมฮะ
สตชเขาแจ้งอะไรกลับมาไหมเขา
พอตำรวจก็ไม่ได้ตอบกลับมาเช่นกันครับในเคสนี้ฮะ
เงียบ
ตำรวจก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งที่เคยส่งเคสไปหลายครั้งและหลายเคสใช่ไหมครับ
ก็เราก็มีฮะถ้าเป็นกรณีที่ลักษณะเห็นว่าน่าจะเป็นความผิดทางอาญาเกี่ยวกับเรื่องของฉ้อโกงอะไรพวกนี้ครับเราก็จะส่งกลับไปครับ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ
ส่งไปแล้วเงียบ
เวลามีเคสฉวัดเฉวียนมีเคสทำนองนี้เวลาจะส่ง ก็จะส่งคู่ส่งกระทรวงการคลังด้วยส่งตำรวจด้วยว่ากันอย่างนั้นเถอะช่วยๆไปขยายผลหน่อยถูกไหมฮะ
อืม เพื่อใช้อำนาจตำรวจมา
ครับ
แต่ไม่มี feedback เลย
จัดการ
<laughs>
เงียบ
โอเคเอา
สตชก็เงียบรับทราบ
เอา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 ละครับคุณประทีปกลับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลนะคะ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับครับ
พันตำรวจเอกประทีปเจริญกันค่ะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี
ผมมีความสัญชาตญาณบอกผมว่า คุณประทีปรู้อีกเยอะมาก
แต่พอพูดตรงนี้อาจจะลำบากใจอะไรหลายอย่างและจะ
มันติดที่
เหวี่ยงไปอีกเยอะอ่ะ
มันติดที่ริมฝีปาก